อัปเดต ห้า เดือนนะครับ ต้นทุเรียน ในคลิปที่ผมทำปลูกทุเรียนภาคอีสานยังไงให้รอดดินร่วนปนทรายนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมต้นที่ผมทำคลิปไว้นะ คือเอ่อ เป็นคลิปที่มียอดดูค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ จะมาอัปเดตต้นทุเรียนต้นนั้นนะครับ ให้ชมนะอ่าเป็นต้นนี้เลยนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับ ก็คือ อ ในคลิปตอนนั้นนะครับ วิธีการปลูกเนี่ยผมก็ได้ทำอธิบายไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะ อ่าถ้าท่านใดอยากทราบวิธีการปลูกของผมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิกไปที่ลิงก์ด้านบนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ามาชมที่ต้นนะครับอ่าต้นนี้เนี่ยผมปลูกวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ คือวันแรงงานนะครับต้นนี้ก็ต้นเดือนตุลาต้นเดือนสิบแล้วนะครับ ก็เข้าห้าเดือนพอดีนะครับห้าเดือนพอดีของผมเนี่ยต้นนี้เนี่ยใบที่ออกมาเนี่ยตอนนี้เป็นใบชุดที่สองนะครับห้าเดือนนะได้ชุดที่สองใบชุดที่สองกำลังเริ่มเป็นเพสลาดนะครับอ่าใบชุดนี้ออกมาก็เขียวดีนะครับ ไม่มีอาการใบเหลืองแล้วนะก็แสดงว่าปุ๋ยที่เราให้กับเขาไปเนี่ยมันพอนะครับ ปุ๋ยที่เราให้กับเขาไปเนี่ยมันพอเห็นไหมครับใบมันก็สวยดีนะครับอ่าอันนี้มันอันนี้มันเริ่มสายแล้วนะมันเริ่มโดนแดดบ้างใบมันก็เริ่มจะห่อบ้างนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับใบก็เริ่มขยายใหญ่ดีแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า ใบมันยังเป็นอ่าหนึ่งหนึ่งชุดเนี่ยชุดนี้ชุดล่าสุดเนี่ยยังได้สามใบอยู่นะครับ ยังได้สามใบโดยส่วนใหญ่จะเป็นสามใบอยู่นะครับสามใบอยู่เพราะว่าระบบรากเขายังไม่ดีเท่าที่ควรนะก็อย่างที่บอกไปนะครับอ่าอันนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะครับชุดแรกก็เช่นกันนะชุดแรกผมก็ได้ประมาณสองถึงสามใบนะครับนี่เป็นชุดแรกนะครับชุดแรกเนี่ยก็มีอาการขาดแมกนีเซียมบ้างนะครับเพราะว่าชุดแรกที่ออกมามันเป็นช่วงที่หน้าฝนตกชุกพอดีนะครับพอผมปลูกวันแรงงานวันที่หนึ่งพฤษภานะวันที่หนึ่งเดือนห้านะแล้วช่วงนั้นมันเป็นฝนตกชุกพอดีนะครับ ก็เลยต้นไม้เขาก็เลยจะแสดงอาการขาดแมกนีเซียมบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า ต้นไม้มันน้ำเนื่องจากน้ำมันเยอะนะครับเขาก็กินน้ำเยอะกว่าธาตุอาหารชนิดอื่นนะมันก็เลยมีอาการบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเชื้อโรคบ้างนะครับเป็นพวกใบ แอนเทคโนสนะครับก็จะมีบ้างนะนี่แอนเทคโนสนะครับเป็นเชื้อรามากับหน้าฝนนะก็มีบ้างนะครับมีแอนเทคโนสนี่นะครับเห็นไหมครับ อ่า <coughs> ก็เรื่องเรื่องเรื่องอ่า โรคนะครับ สังเกตโรคจากใบทุเรียนนะผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับอ่าก็ คือเราก็ต้องปลูกทุเรียนมือใหม่เนี่ยเราก็ต้องทราบด้วยนะครับว่าลักษณะใบทุเรียนเป็นแบบนี้นะครับมาจากสาเหตุอะไรนะอ่าเดี๋ยวผมก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับเรื่องเอ่อการสังเกตใบทุเรียนนะครับที่เป็นโรคเกี่ยวกับเชื้อรานะมันจะมีหลายโรคนะครับอย่างเอนเทคโนสใบจุดพวกนี้เอ่อมันจะเจอบ่อยนะครับช่วงที่ฝนตกๆเนี่ยจริงๆมันก็มีใบจุดนะแต่ว่าอาจจะเล็กมากอาจจะท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันเห็นไหมมันจะมีใบจุดๆสีน้ำตาลเนี่ยมีบ้างนะครับกับเอนเทคโนสนะคือมันจะมาพร้อมกับหน้าฝนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอนะนี่ขนาดผมป้องกันไว้อย่างดีแล้วนะครับก็ยังเจอบ้างอยู่นะครับยังเจอบ้างอยู่ อ่าการ ดูแลนะครับการดูแลทุเรียนปลูกใหม่นะผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับอ่าผมก็จะเน้นเรื่องอ่าการบำรุงดินเป็นหลักก่อนนะครับ อ่าอย่างอย่างเช่นฮิวมิกนะครับอ่าฮิวมิกลดทางดินนะครับไตโคเดอร์มานะครับใช้ทางดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะเป็นหกสามสามนะครับอ่าแล้วก็ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ช่วงอ่าแล้วก็สิบห้าเสมอนะใส่ตามลักษณะใบนะครับถ้าลักษณะใบอย่างนี้นะครับลักษณะใบอย่างนี้อ่า ช่วงต้นเดือนเนี่ยผมใส่ไปแล้วนะผมใส่ไปแล้วนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยผมใส่ปุ๋ยไปแล้วถ้าลักษณะใบอย่างนี้นะครับใบเขาเริ่มกลางแล้วนะครับ ให้ใส่สูตรเสมอนะให้ใส่สูตรเสมอนะครับเนี่ยใบเพสลาดอย่างเงี้ยให้ใส่สูตรเสมอนะครับเพื่อสูตรเสมอเขาจะไปช่วยขยายใบนะครับขยายให้ใบมันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับใส่สูตรเสมอนะแต่ถ้าเริ่มแตกยอดใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ใช้ตัว หน้าสูงนะครับยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับส่วนเรื่องยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราผมบอกได้เลยนะครับว่า เริ่มปลูกเนี่ยผมเริ่มฉีดเลยนะครับคือปลูกได้ สองสาม วันเนี่ยถ้าถึงรอบที่ผมฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าเชื้อราเนี่ยผมก็จะฉีดเขาไว้เลยนะครับเพราะอย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะผมใช้เชิงป้องกันนะครับผมจะทำการ ฉีดก่อนเลยนะครับ เเดี๋ยวผมจะลงภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตอนที่ผมปลูกในคลิปครั้งแรกเนี่ยมันต้นมันแบบไหนลักษณะไหนนะ เทียบกับตอนนี้ที่ระยะเวลาผ่านมาห้าเดือนแล้วนะครับเป็นยังไงอ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นใบเก่านะเห็นไหมใบที่อยู่ในถุงเพาะชำเขาก็จะใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อ่าจะใหญ่อย่างนี้นะครับนี่นี่ใบมันก็เริ่มจะหมดอายุไปแล้วนะครับอันนี้เป็นใบชุดเลขนะอย่างที่ผมบอกนะเป็นใบชุดเลขนะครับก็มีอาการขาดแมกนีเซียมบ้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบชุดล่าสุดนะครับอันนี้ครบห้าเดือนพอดีนะครับเพราะว่าผมปลูกช่วงต้นเดือนห้าตอนนี้ก็ต้นเดือนสิบนะครับก็ถือว่าผมถือว่าโอเคนะครับต้นทุเรียนเขามีการพัฒนาการที่ดีนะครับ ข้อเขาก็เริ่มยาวออกมาแล้วนะครับนี่ชุดสองถ้า อีกชุดหนึ่งนะครับถ้าใบอีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่สามเนี่ยคิดว่ามันคงจะ ใบยาวแล้วก็ใบใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวก็รออัปเดตให้ชมถัดไปนะครับ ทีนี้ก็ไปชมต้นที่ผมเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมเพิ่งปลูกใหม่เลยได้สองเดือนนะครับอ่าต้นนี้ผมเพิ่งปลูกใหม่เลยได้สองเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นยอดชุดเลขนะเป็นใบชุดเลขที่เขาออกมาเลยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะครับหมอนทองเป็นกิ่งกระโดงนะคือกิ่งที่ออกมาเขาจะลักษณะวนๆรอบต้นอย่างนี้คือเป็นกิ่งกระโดงนะครับอ่าต้นนี้นะครับต้นนี้ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอันนี้เป็นใบเก่าเขานะครับใบที่อยู่ในถุงเพาะชำนะแล้วก็อันนี้จะเป็นใบชุดใหม่ที่อ่า อยู่ในแปลงผมนะครับก็คิดว่าใบชุดเลขเนี่ยก็ไม่น่าจะไม่น่าจะใหญ่กว่าใบชุดเก่านะครับก็คิดว่าคงจะยังเล็กกว่าใบชุดเก่านะเนื่องจากว่าเราได้ทำการตัดรากด้วยนะครับรากเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะยังหากินได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าการเจริญเติบโตเป็นไปในแนวทางที่ดีนะครับก็คือกิ่งเขาเริ่มยาวนะครับ ใบเขาก็เริ่มออกมานะครับใบชุดนี้ก็ได้สี่ใบแล้วนะครับคืออย่างที่ผมบอกนะครับผมแนะนำให้ซื้อ ต้นพันธุ์ที่ สูง เกิน แปดสิบ ขึ้นไปนะครับอาจจะอยู่ในช่วงราคาตั้งแต่หนึ่งร้อย ห้าสิบขึ้นไปนะแต่ต้นนี้เนี่ยที่ผม ซื้อมาได้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยเพราะผมผมซื้อหลายต้นนะผมซื้อหลายต้นแล้วก็ ต่อรองราคากับเขานะครับแต่ถ้าปกติแล้วก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้น สูงประมาณนี้นะครับตอนที่ผมได้มาก็สูงประมาณนี้นะครับอันนี้คือยอดใหม่ที่เขามาแตกแล้วนะ อ่าอันนี้คือต้นหมอนทองนะครับวิธีการปลูกก็เหมือนกันนะผมจะใช้ วิธีการเหมือนกันหมดเลยนะครับก็ติดตามดูคลิปผมได้นะครับแล้วก็ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นเป็นต้นพันนกหยิบนะ ซึ่งผมปลูกได้สองเดือนเหมือนกันนะครับ ผมก็ปลูกพร้อมกับต้นหมอนทองต้นนี้นะคือตอนนั้นนะอยากได้ สายพันธุ์นกหยิบนะครับก็เลยซื้อ ทดลองซื้อมาลองปลูกดูนะครับหนึ่งต้นนะพอดีในที่ร้านเขามีแค่หนึ่งต้นนะครับก็เลยได้มาหนึ่งต้นนะ นี่นะครับ เป็นสายพันธุ์นกหยิบนะครับเป็นสายพันธุ์นกหยิบดูลักษณะใบเขาก็จะ อ้วนๆนะครับใบสั้นๆนะครับแต่ว่าป่องๆนะอ่านี่นี่คือเป็นใบชุดแรกนะครับ ที่มาแตกที่ผมนะครับนี่นี่โดนเพี้ยเล่นงานนะครับ โดนเพี้ย จักจั่นเล่นงานนะครับคือมันเป็นช่วงหน้าฝนนะ ใบมันก็จะจะอ่าจะขาดออกไปนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งใบมันจะไหม้ใบมันจะม้วนนะครับอ่าอันนี้เป็นโดนช่วงหน้าฝนนะไอ้ที่ใบที่มันเสียมันก็จะเปื่อยออกไปนะครับนี่เห็นไหม โดนเพี้ยนะครับ <laughs> เล่นงานนะครับ อันนี้เป็นใบเก่าเขานะอ่าใบเก่าเขาครับนี่เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้เป็นชุดใหม่นะผมว่า นกหยิบเนี่ยผมว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขาเขาเป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์เบานะมันไม่เหมือนหมอนทองนะครับหนอนหมอนทองเนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์หนักนะครับ พันธุ์หนักจากที่ผมสังเกตดูนะครับอย่างอย่างเช่นทุเรียนบ้านน่ะทุเรียนบ้านก็เป็นพันธุ์เบาใช่ไหมเขาจะโตเร็วโตดีนะครับโตเร็วหากินเก่งนะครับผมก็คิดว่ามันนกหยิบเนี่ยก็ เป็นพันธุ์เบาเหมือนกันนะก็คิดว่าเขาจะหากินเก่งเขาจะโตเร็วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ คอยติดตามชมกันเรื่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกต้นหนึ่งนะครับเป็น เป็นมูซานคิงนะ เป็นมูซานคิง ต้นนั้นก็ ผมปลูกได้ห้าเดือนเหมือนกันนะครับ ปลูกไว้ครบพร้อมกับต้นที่ผมถ่ายคลิป ปลูกทุเรียนยังไงให้รอดนะครับดินร่วนปนทรายนะ นะครับ มูซันคิงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะในในในแปลงผมเนี่ยต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับต้นกล้วยค่อนข้างเยอะนะเรื่องเพลี้ยเรื่องแมลงเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่ผมเอามาปลูกได้ห้าเดือนเหมือนกันนะครับมูซันคิง ถ้าสังเกตดูเนี่ยมูซันคิงเนี่ยเขาจะยืดยอดได้ได้เร็วมากนะครับเร็วกว่าหมอนทองเยอะเลยนะครับอ่าเพราะมูซานคิงมันก็เป็น พันธุ์ทุเรียนบ้านเหมือนกันนะครับพันธุ์เบาเหมือนกันนะดูนะครับอ่านี่นะครับผมได้มาต้นเล็กมากนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยเอ่อก็สองชุดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าใบชุดที่สองเขาแก่แล้วต้นอ่าหมอนทองต้นเลขเนี่ยใบเขาเพิ่งจะเป็นเพสลาดอยู่นะครับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยคือใบชุดที่สองเขาแก่แล้วนะครับใบชุดที่สองเขาแก่แล้ว อ่า กำลังจะตั้งปีออกใบชุดที่สามมาแล้วนะครับอ่าเนี่ย กำลังจะตั้งนะครับกำลังจะตั้ง ก็จากจากแบบนี้นะครับจากการตั้งแบบนี้ไปจนถึงการอ่า เป็นหางปลาเนี่ยมันใช้เวลาระยะเวลาประมาณ อ่าหนึ่งเดือนนะครับโดยประมาณนะหนึ่งเดือนนะครับแล้วเขาก็จะแตกยอดออกมานะครับ นี่นะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มตั้งเริ่มแทงออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต ให้ชมนะครับเรื่องอการปลูกทุเรียน ภาคอีสานดินร่วนปนทรายที่ผมทำอยู่นะครับแล้วก็เห็นผลประสบความสำเร็จได้ดีนะก็คิดว่าหวังว่า เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนหรือเพื่อนที่กำลังสนใจในการปลูกทุเรียนนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านได้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ